ฝนตกบ้างก่อน ก็ตกเหมือนกันนะ ที่2 วันเนี่ยมันห้อนแต่ได้ยังไงอยู่นะ
อย่างกันน่ะจี้ก็หามาเอาอ่ะหมดแล้วกัน
ข้าบ่ได้มาเอาบ่ได้บ่ได้เนี่ยไม่เลี้ยงข้าจะมีแหวนนี่แหมบง
50
อันยังการแม่เลี้ยงท้องต้น2 สลึง
50
80
60
70 บาทเนาะแม่เลี้ยง
60ถ้าถึงเวลาแล้วมา Thai คืนให้ยึดแน่ อ้าวขายเนี่ยอย่างจะเอามาไว้เอามาเร็วๆจะรีบไป
ไอ้นี่ข้ามีของดีอย่าแบ่งให้ ข้าวในหลวงพันข้าวอ่ะท่านปลูกของท่านเองในวังปีนี้เพิ่งจะมาหว่านที่ต้องสนามหลวง ที่ทีแรกนาข้าไปแย่งกับเขามาหินแต่ ได้มาแค่เนี้ย ข้าจะแบ่งให้เห็นแก่น้ำใจที่อ้ายให้ข้าอาศัยเกวียนมาตัวเอาไปเลยเอา
คือเม็ดเดียวกัน
นั่นดูกันอย่างกันนะ ได้ข่าวว่าไปกรุงเทพมากันหลันคำ แล้วนั่นอะไรอย่างนะ
เข้าในหลวงคนได้มาจัดนัก
บ่นักหรอก
เข้าในหลวงกันกะไหนขอดูหน่อย
ในหลวงเป็นปลูกในวัง
ขอข้ามสักเม็ดเถอะ2 เม็ดก็ได้เขาจะเอาไว้บูชา
แต่ก็ได้มาเมื่อกี้ไม่หรอกไม่เลี้ยง
คือเตอจะเอาไว้ติดตัวเป็นมงคลน่ะใครก็จะซื้อนะ
เพื่อไม่เลี้ยงไปเตอะคนห่างกันอยู่
แม่นละคนบ้านเดียวกันน่ะ
จะไปบอกไผ่นะไม่เลี้ยงถ้าข้าไปปลูกได้พันมันนั่นก่อนถ้าจะแบ่งให้ไผ่มันก็บ่มีปัญหานะไม่เลี้ยง
ยินดีเนอะติดขัดอะไรยังก็ไปหาที่ร้านนะกะปิน้ำป่าโยกยาเนี่ยก็มีทั้งนั้นน่ะจะเป็นไปหาเนอะ
ก็เป็นยังไม่เลี้ยงยังบ่ติดขัดเจ้า ยินดีนะ
เป็นหยัง
แต่ว่าหลงกรุงเทพเดี๋ยวปิ๊กมาเห็นแล้ว
จะได้ไอ้ม้วนก่อน
ก็เมืองฟ้าเมืองสวรรค์นะเนาะแสงสี ข้าซื้อเสื้อมาฝาก แล้วก็ของไอ้นึงด้วยเอ้า น้องใจเองเสือกเกิดจ้าเลยพลอยเปลืองของเล่นข้าไปตัว
โอ้งามเว้ยตัวนี้ ติดนี่เสื้อ
เลยเดี๋ยวต้องซื้อมาฝากเลยอ้ายเปลืองสตางค์
ก็ช่วยเลี้ยงลูกให้ตั้งหลายวันแล้วหรอ
บ่เป็นหยังหรอกอ้ายบ้านใกล้เรือนเคียง
เรื่องน้อยเดียวอ้ายก่อน
นี่เที่ยวนี้ข้าได้ของดีมาตัวจะแบ่งให้ ข้าวในหลวงท่านปลูกไว้ในวังอุตส่าห์ไปแย่งมาจากสนามหลวงได้มาแต่เอี้ย ปลูกไว้กลางนานั่นแหละดีจะได้เป็นมงคล เอ้าแต่เม็ด เอาไปเห็นเด็ด
ยินดีเท่าอ้าย วิเศษที่สุดเลย ยินดีอ้าย
มาเป็นยังบ้านใกล้เฮือนเคียงกัน ไปลูก เรากลับบ้านเราสักที
พ่อไอ้ดาวบอกว่าพ่อซื้อปืนฉีดน้ำมาฝาก
ก็ซื้อมาฝากทุกคนนั่นแหละ
ตุ๊กตาหนูนะพ่อ
ไม่ต้องห่วงพ่อไม่ลืม แต่ลูกต้องอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกันให้แล้วซะก่อนพ่อถึงจะให้
ซื้อการ์ตูนมาหรือเปล่าพ่อ
ซื้อสิซื้อตั้งหลายเล่ม แล้วพ่อยังซื้อหนังสืออย่างอื่นมาให้อ่านด้วย อ่านแล้วมีความรู้ทั้งนั้นพูดก็เยอะ ดีไหม
นี่สิ ไหนละพ่อปืนฉีดน้ำ
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้ ที่พ่อไปกรุงเทพเพราะพ่อรู้ว่าในหลวงท่านจะไปหว่านที่ท้องสนามหลวง พ่ออยากได้เอามาปลูกในนาของเรา บารมีของท่านจะทำให้เราได้ข้าวเยอะๆยังไงล่ะ คนตั้งเป็นหมื่นเต็มท้องสนามหลวงไปหมด พ่อแย่งเข้ามาได้นิดเดียวนี่ไง มีอยู่เท่านี้เองแต่ทุกเม็ดมีค่ายิ่งกว่าอะไรทั้งหมด พ่อจะแยกปลูกต่างหาก พอข้าวสุก แล้วก็เกี่ยวมาเก็บไว้เป็นพัน อีกหน่อยนาทั้งนาของเราก็จะปลูกแต่ข้าวของในหลวง พรุ่งนี้แต่เช้าพ่อจะเอาข้าวนี่ไปปลูกในนาใครจะไปกับพ่อมา
ไปประกันทุกคนเลยดีไหมพ่อ
เอาไปเก็บไว้ก่อน วางของท่านไว้ที่สูงๆบนหิ้งนั่นก็ได้ ไป
พ่อสงสัยฝนจะตกข้างนอกเมฆดำเลยลมอุ้มจากคิวโน่น
เอาเร็วไปมา